ตรงนี้เรียก Kresge Auditorium
อ้าวเรารู้จักน้องปุ้ยนะครับอ่ะปุ้ยบอกตำแหน่งเลยพี่จำตำแหน่งเราไม่ได้ไหม
อ้าว ตำแหน่งอะไรคะหมายถึงอะไร
เขาเรียกอะไรนักเรียนประธานนักเรียน MIT เลย
อ๋อใช่เป็นประธานสมาคมนักเรียนไทยที่ MIT ค่ะ
อืมเขาทำอะไรคะที่นี่
อ๋อตรง
สมาคมเนี่ย
อ๋อสมาคมนักเรียนไทยเหรอก็มีกิจกรรมเยอะแยะทั้งกิจกรรมที่เป็นเอ่อ ให้ความรู้และกิจกรรมที่สันทนาการอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จัด culture show ต่างๆ
อ่าเราก็ได้
ไม่ต้องเลยไหมอ่ะ
ฮะเราก็ได้น้องๆเขามานำทัวร์นะครับไปเราไปดูกัน MIT
<laughs> ค่ะ
จะ
ตรงนี้ฝั่งคือคือตรงนี้คือ Kresge Auditorium ค่ะ เป็น ที่จัดเอ่อ พวกกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆ
อืม
ค่ะ คือข้างในก็เป็นแบบเหมือนหอโรงละคร เออเหมือนโรงละคร ค่ะก็มี stage มีคน ให้คนนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นตึกเออกินข้าว
ตรงนี้คือตึก Student Center ค่ะ ก็คือเป็นที่ทานข้าวที่ทำกิจกรรม คือชั้น ข้างบนห้องห้องข้างชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเอ่อ มี ห้องคอมพิวเตอร์ มีห้องให้ให้ทำกิจกรรมแบบห้องโล่งๆ ให้จัดโต๊ะทำกิจกรรมได้อะไรเงี้ยค่ะ
เขาบอกเด็ก MIT นี่มันจะ ทำอะไรบ้าๆบอๆใช่ไหม ฮะเราดูเด็ก
ก็เยอะ
อเมริกันเนี่ยดูจากในหนังอะไรเงี้ยมันจะแบบ ทำอะไรแผลง
เยอะค่ะคือที่ MIT เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องทำแผลงๆเกี่ยวกับ เอ่อ อะไร ที่ต้องใช้ความคิดนิดนึงคือเขาเรียกกลุ่มพวกนี้ว่ากลุ่มแฮกเกอร์อะค่ะพี่ใจ
ๆเออ
เอ่อ เดี๋ยวหนูพาไปดูก็ได้ว่าแฮกเกอร์มันทำอะไรกันบ้าง
จริงเด้
อ่ะฮะว่ามันมีอะไรประหลาดๆที่
เย่ไอ
เราไม่คิดว่ามันจะทำ
ไอ้ไง
ตรงนี้ก็คือแบบเป็น เป็นโรงยิมอะ
เอ๊ะทำไมที่นี่มันมีแต่ไอ้เขาเรียกอะไรจักรยานนะ
อ๋อเพราะ
บ้านเราเนี่ยมันมีแต่รถยนต์นะ
ค่ะคนส่วนใหญ่ที่นี่เดินทางด้วยจักรยานค่ะ
จริงเด้
นอกจากอาจารย์คืออาจารย์บางท่านก็ยังใช้จักรยาน
เหรอเขาบอกโอ้ยนี่ไม่อันนี้ไม่บอกโอ้โหทำไมจักรยานทำไมกระจอกจัง
เพราะว่า ไม่ไม่ค่ะอาจารย์มหาวิทยาลัยก็จักรยานตรงนี้เป็นโรงยิมอะ
เอ๊ะแต่
ก็
แต่ว่าบ้านเรา culture มันจะผิดๆนะเดี๋ยวนี้ไอ้ยหนูรู้ไหมว่า
หืม
เดี๋ยวนี้อาจจะมีจบมหาลัยปุ๊บเอ็นติดเอารถไปคันหนึ่ง
โอ้ย จริงแต่ว่า
จริงไหม
จริงค่ะเคยได้ยินนะแต่หนูเคยเคยได้ยินค่ะแต่ว่าที่เมืองไทยปั่นจักรยานมันไม่ค่อย
เคยได้ยินเรื่องเล่าอย่างนี้ไหม
safe ป่ะพี่ใจแต่ที่นี่คือถ้าพี่ดู
ก็ถูก แต่ว่าในแคมปัสอย่างในมชในมขมันก็เป็นไอ้
ตามถนนมันจะมี อ๋อพี่สาวหนูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนอยู่
เป็น ขี่มอไซค์แต่ว่าแต่ว่า
อืมมันไกลอ่ะ
แต่ทีนี้มันไม่ไกลอ่ะทำไมมันขับไอ้จักรยานน่ะ
ก็ไม่ไกลมากอะคือส่วนใหญ่คือคนเขาก็อยู่ในบอสตันน่ะเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็อยู่หอพักในบอสตันอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เออดีอ้าวเนี่ยเนี่ยตึกอะไรเนี่ยนี่ข้างหน้านี่
อ๋อข้างหน้าคืออ่าเป็นตึก คือฝั่งนี้เรียกฝั่ง West Campus ค่ะฝั่งก็คืออ่าเป็นที่อยู่อาศัยของนักเรียนก็มี
โอเค
dorm ทั่วไปพวกนี้เป็น dorm หมดเลย
ดอมก็คือหอพักนะฮะ
หอพักใช่ค่ะตรงนี้เป็นโบสถ์ MIT ที่สำคัญจริงๆข้างในสวยนะพี่อยากไปดูปะ
ว้าว ไปดิ
โอเคคือตรงนี้คือ เป็นฝั่ง East ละ เขาส่วนใหญ่เป็นตึกเรียนค่ะเป็นสถานที่เรียน เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในก็ได้
เออ
คือ MIT จะมีสองโดมอะคือโดมที่เราเห็นอันแรกนี่คือเรียกโดม Lobby Seven ค่ะ
เปิดสร้างในปีไหน
เป็น อ่า หนูว่า โดมนี้คือสร้างตั้งแต่ แรกๆ หนูว่าหนึ่งแปดหกหนึ่งมั้ง
ตอนก็ก่อตั้งแต่ก่อตั้งเลยเหรอ
ก็อ่ะฮะก็คือก่อตั้งแต่ก่อตั้งที่ย้ายมาฝั่งนี้คือ MIT จริงๆแล้วก่อตั้งตอนแรกอยู่ฝั่งบอสตัน ตอนนี้มันย้ายมา
อ๋อ
ตอนนี้กลายเป็นที่ขายกระเป๋าหลุยไปแล้ว
จริงเดะ
ต้องอาจจะเอาพี่ไปทางไหน คือมันต้องเข้าไปด้านในอะ